E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ คุณอยู่กับอ้อมห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทีของวันศุกร์วันนี้ ยี่สิบ ธันวาคมคุณผู้ฟังค่ะ อาจจะต้องบอกว่าผ่อนไหล่ตัวเองหน่อยไหม บางคนอาจจะนั่งตึงๆอ่ะพี่อั้นผ่อนไหล่ตัวเองหน่อย บางทีเรานั่งไปนั่งมา เราไม่ได้ผ่อนไหล่ตัวเองนะ จริงไหม บางทีไหล่คอบ่าไหล่เราตึงอ่ะ เมื่อกี้อ้อมมาสะดุดตัวเองว่า นี่นั่งตัวตึงไปไหนวะเนี่ย คือไม่ใช่นั่งตัวตึงไม่ใช่นั่งเชิดนะคะคำว่านั่งตัวตึงในที่นี้อ้อมไม่ได้หมายถึงเรานั่งเชิดแบบ <laughs> ฉันสวยไม่ใช่ ตัวตึงในที่นี้หมายถึงนั่งแบบนั่งไปห่อตัวแต่แบบเออตัวมันตึงคอบ่าไหล่มันตึงอะคุณผู้ฟัง เพราะเราเออเราปล่อยมันแล้วเราก็อาจจะเกร็งในการทำงานจับเมาส์จับอะไรจับปากกาจับทุกอย่างหรือเครียดจากการทำงานมาตลอด สี่ห้าวันนี้มันอาจจะทำให้เราแบบเฮ้ยเผลออัตโนมัติ ก็ผ่อนคลายไหล่ของตัวเองหน่อยนะคะคุณผู้ฟังซ้ายขวาก็ขยับเขาสักนิดนึง ถ้าเป็นไปได้ลมหายใจที่คุณมีอยู่แล้วเป็นทุนในชีวิต ตั้งใจหายใจสักสองสามทีก็น่าจะดีนะคะ จะเข้าหรือจะออกแต่คุณต้องทำทั้งคู่นะคะ เข้าเราต้องออกด้วยออกแล้วก็ต้องเข้าตาม อย่าอุตริให้เข้าทีเดียวแล้วไม่ออก จะได้ไม่เดี๋ยวไม่ได้อยู่ฟังกันไปเรื่อยๆเอาดีๆหรือจะเข้าสองทีแล้วออกทีหนึ่งถ้าจังหวะมันเป็นอย่างนั้นเราบังคับไม่ได้แต่ทั้งหมดผ่อนคลายไหล่ของตัวเองสักนิดนึงค่ะคุณผู้ฟังถ้าคุณขับรถอยู่ก็ผ่อนผ่อนดูก็แล้วกันเผื่อใครกำลังแบบว่าเฮ้ย ลุ้นนู่นลุ้นนี่หรือเหนื่อยมาทั้งวันได้ยินอะไรที่มันแบบรู้สึกฟังแล้ว หดหู่ทิ้งมันไปก็ได้ค่ะคุณผู้ฟังมันอาจจะยังทิ้งไม่ได้ทั้งหมดสักทีเดียวแต่ถ้าบอกตัวเองว่าสนใจลมหายใจไปก่อนสนใจที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าลงก่อนไอ้ที่อึดอัดมามันอาจจะเบาไปหรือไม่งั้นเอาไปใส่อารมณ์คืนนี้มันซะเลยคืนนี้เตะบอลไหมจ๊ะ หลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะเส้นทางการจราจรแถวหน้ารามค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะ มีเขาประกาศไว้ตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่วันสิบสี่กับยี่สิบใช่ไหมให้หลีกเลี่ยงใช่ไหมพี่อ้อใช่ไหมสนามสนามนู่นใช่ไหมราชมังปะ ก็นั่นแหละคุณผู้ฟัง ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติกัมพูชา เราไม่ต้องไปแข่งเคลมกับใครเขานะคะเราไม่เคลมและเราไม่ต้อง overclaim เราส่งใจไปอย่างเต็มที่เราไม่แช่งชักหักกระดูกใครแล้วเชียร์อย่างมันอย่างเดียว จอยเครียดงานมาห้าวันเอาไปใส่ที่คืนนี้เชียร์บอลกันเข้าไปคุณผู้ฟังเราอย่าไปคิดเยอะ นะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่กำลังจะเดินทางไปไหนมาไหนนู่นนี่นั่นวันนี้วันศุกร์ใครอยากให้คุณมีความสุขเช่นกันนะคะแล้วตอนนี้ถ้าเกิดคุณกำลังคิดอยู่ว่า จะจัดการยังไงกับชีวิตในการวางแผนเรื่องบ้านอาจจะสร้างบ้านต่อเติมหรือซ่อมแซมหรือจะซื้อบ้านเอายังไงก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัยของคุณค่ะเรามายิ้มกันให้หน้าเราบานขึ้นสักนิดหนึ่งก็ได้กันนะคะกับการได้บ้านในฝันสมใจกับสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินสำหรับกู้เพื่อซื้อบ้านใหม่หรือต้องการสิ่งปลูกสร้างหรือต่อเติมซ่อมแซมบ้านรับอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีแรกอยู่ที่ สองจุ หนึ่งเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ หรืออัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีเนี่ย สามจุดสองศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินกู้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสบาย สี่สิบ ปี และ สนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ รายละไม่เกิน ห้าพัน บาท สำหรับวงเงินกู้ สาม ล้านบาทขึ้นไป สมัครเลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า รู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมนะคะ ก็อ่ะฝากเอาไว้ให้คิดสักนิดนึง แล้วไปอ่านเจอของ The Standard ค่ะ เขาน้องเขาสัมภาษณ์นะกับ Share to Share ก็สัมภาษณ์น้องน้ำตาลกับน้องฟิล์มน่ารัก แล้วเขาก็ quote คำพูดมานะ ถ้ามี passion แล้วไม่มีคนดูน้ำตาลก็ไม่รู้ว่าจะเล่นไปเพื่อใคร ในขณะที่น้องฟิล์มบอกว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้ฟิล์มได้รับในสิ่งที่ไม่เคยได้รับมาก่อน น่าเอ็นดู อ้อมเชื่อว่านะคะ เราชอบใครเราก็อยากจะเป็นกำลังใจสนับสนุนให้เขาแบบมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในขณะเดียวกันการที่เราชอบใครสักคนมันอาจจะทำให้เราลุกขึ้นมา อยากจะปฏิสัมพันธ์กับใครในชีวิตมากขึ้นในวันที่เราห่อเหี่ยว เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในการเลือกที่จะชอบใครสักคนหนึ่งของคุณค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม
อ้อมก็จะเกริ่นๆเอาไว้สักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับสายของคุณผู้ฟังที่โทรเข้ามาทาง ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดกับแฟนที่เพิ่งคบได้ สิบแปด วัน หรือคนที่มันอาจจะไม่ค่อยมั่นใจหรือ คนที่เป็นแม่บ้านเต็มตัวเนี่ยอยู่ดูแลบ้านเลี้ยงลูกและสามีออกไปทำงานอย่างเดียว อ่า ประเด็นของสามีคือจุดจุดจุดคุณผู้ฟังไปติดตามนะคะ ย้อนหลังกันได้พุธที่ผ่านมาค่ะ กับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
แน่นอนค่ะคุณผู้ฟังก็เตรียมตัวลากันนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกค่ะ ถามว่าทำไมถึงรู้ว่ายังไม่ตกชะโงกออกมาดูแต่มันหลบอยู่หลังตึกนะคะ แต่สำหรับบางตึกอาจจะเป็นโหพี่คะมันไม่หลบอยู่หลังตึกเลยค่ะ มันแยงเข้าหน้าต่างออฟฟิศหนู พอดีออฟฟิศอ้อมเนี่ยถูกบังอยู่ แต่เห็นมันสีเหลืองทองทองสวยดีนะคะ คุณผู้ฟังเป็นพระอาทิตย์ที่อ้อมว่า ธรรมชาติจะเยียวยาเราเสมอแหละ ธรรมชาติในทุกสิ่งอันจะเยียวยาเรานะ พระอาทิตย์ท้องฟ้าลมใครออกไปเดินเล่นน่ะลมกระทบผิวนิดๆเราก็คงจะรู้สึกดี แต่ถ้าคนที่แบบเป็นผื่นคันง่าย ลมกระทบผิวเราอาจจะรู้สึกว่าเย็นเนาะแต่คันว่ะ อันนั้นก็รักษาตามอาการไปนะคะควรจะต้องบอกคุณผู้ฟังว่าเตรียมตัวกลับบ้านดีๆ ไม่ว่าคุณจะเดินทางแบบไหนทางไหนก็แล้วแต่ขอให้คุณถึงบ้านอย่างปลอดภัยและคืนนี้เหมือนเดิมค่ะ อยากให้คุณได้กินอิ่ม นอนหลับ อาหารย่อยไม่เป็นกรดไหลย้อนคือไม่รู้จะอวยพรอะไรอะได้แต่บอกแค่นี้เราก็ควรจะส่งท้ายกันด้วยสิ่งที่แบบเออส่งกันสิ่งดีๆแหละคุณผู้ฟังเราต้องบอกว่าเนี่ยขอให้ไม่เป็นกรดไหลย้อนถ้าคืนนี้จะกินดึกเพราะมันคือคืนวันศุกร์และจะดูจะดูแลซีรีส์สารพัดเอาเลยคุณผู้ฟัง พยายามอย่านอนทันทีที่กินนะคะอย่างน้อยนั่งหลับก็ยังดีนั่งไปเรื่อยๆแล้วก็หลับไปแต่แปรงฟันสักนิดนึงนะคะเพราะบางทีมันอาจจะทำให้ สุขภาพเหงือกและฟันมันดีแล้วก็ไม่เจ็บคอด้วยตอนนี้ต้องระวังเรื่องของอากาศนิดหน่อยดูแลตัวเองมากๆถ้าคุณจะไปไหนในที่ที่คนเยอะป้องกันตัวเองไว้หน่อยก็ดีนะคะและที่สำคัญ กินร้อนช้อนกลางล้างมือไม่ใช้ช้อนร่วมกับใครไม่ดื่มน้ำแก้วเดียวกับใครนะถ้ายังทำได้ก็อยู่ในระเบียบนี้ไว้ก่อนนะคะอ๋อไม่ใช่ระเบียบความน่าจะเป็นละกันสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ทุกวันที่มี มันก็ดีแต่แค่ผ่านพ้นไปวันวัน แต่ตั้งแต่ที่เธอเข้ามา วันของฉันก็ดูมีค่าและสำคัญ ทุกวัน จากวันนี้ ไม่รู้ทางข้างหน้าจะเป็นยังไง รู้แค่เพียงข้างๆมีเธอใกล้ๆ เธอทำให้คำว่าวันพรุ่งนี้มีความหมาย